พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับผ่านวันปีใหม่กันมามันมาทางรายการก็เตรียมเมนูเรียกว่าสุกสวยครับท่านผู้ชมครับ เขาให้ทั่ว เวลาเราทอดแล้วถ้าไม่มีแป้งตัวปลาก็จะติดกัน ผมเนี่ยยังไม่อยากให้เขากรอบตอนนี้เดี๋ยวผมทอดอีกรอบหนึ่งผมเอาใบมะกรูดใส่ลงไปในปลาที่จะทอดรอบสองเลย ปลาก็จะถูกใบมะกรูดเนี่ยกบจนหอมแล้วครับ แล้วจากนั้นเสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยครับ ฟังเสียงก็รู้ว่ามันกรอบมาก เป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมพริกไทยกันครับท่านผู้ชมครับ เมนูที่2ครับเป็นผลไม้มงคลต้อนรับปีใหม่กันแล้วครับ ผมจะเป็นยำลูกพลับกับกะทิและหมูฝอยครับน้ำมันพริกเผาหน่อยครับลูกพลับไม่ต้องเลือกแบบกรอบมากก็ได้นะครับนุ่มๆนิดหนึ่งใส่หอมเจียวครับน้ำยำแล้วครับโอ้โห หมูฝอยครับท่านผู้ชมครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทย วันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม เวลา 8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32